I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะ โขนิจวะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ HYUZU และในคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวสกิน Arduin ที่จะเข้ามาใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะ ก็มันก็เข้ามาแล้วนั่นแหละ ก็ทีมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบ ออกแนวนักรบจีนหน่อยนะครับ สกินเนี่ยก็เป็นระดับ Magical นะครับ ส่วนเอฟเฟกต์เนี่ยจะสวยหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในตัวเกมได้เลยครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมหยิบมาเล่นในโหมดธรรมดานะ ผมไม่ได้เล่น Arduin เก่งนะครับ นี่ครับทุกคน ตอนเดินมีท่าเดินด้วยนะ จะแบบเป็นเหมือน เสือหิมะครับ พุ่งออกมาจากใต้ดินนะครับ นี่ก็เป็นท่าวาร์ปนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะ ก็ไม่รู้ทำไมเสือมุดออกมาจากดินนะครับ น่าจะเป็นเสือดิน นี่ครับทุกคนดู skill หนึ่งครับ เป็นไงครับ ครั้งแรกเนี่ยจะปล่อยเป็นหมัดออกมานะ ครั้งที่สองเนี่ยก็จะ เรียกเสือหิมะออกมาแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างอลังการเลยนะครับ จากหุ่นยนต์ตกกระป๋องเนี่ยก็ กลายเป็นแบบ พ่อหนุ่มรูปหล่อเลย ส่วน skill 2นะครับ เหมือนว่าแบบกดไปแล้วจะเป็นแบบนี่ครับ เหมือนฟันดาบไปรอบๆนะ แล้วก็ มีดาบปักลงพื้นนะทุกคน เหมือนจะแบบ มีดาบออกมารอบๆตัวด้วยนะ ก็ถ้าใคร main Arduin เนี่ยต้องจัดแล้วนะครับ สกินนี้ เขาไม่ได้จ่ายผมนะครับ ก็เริ่มเกมมาทีมเราได้มังกรไปนะครับ แล้วเหมือนล้อเลี้ยวเขาจะห้าว แล้วผม skill ไปไหนวะเนี่ย วิทุกคนเห็น ulti ไหม มันจะเหมือนแบบปาดาบที่อยู่ด้านหลังนะครับ ปักลงพื้นแล้วเราก็พุ่งไปหานะ สกินนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีเส้น สายใยแห่งความรักแล้วนะ จะแบบล่องหนไปเลยนะทุกคน ดูใหม่นะครับ นี่ครับ ปึ๊บ มันก็มีเส้นอยู่นั่นแหละ แต่แบบมันเป็นเหมือนออร่าสีดำๆนะครับ เราพุ่งเข้าไปแล้วก็จะมี น้องเสือมุดดินขึ้นมานะ สวยนะครับ แต่ผมเล่นไม่เก่งแค่นั้นเอง แล้วช็อตนี้ รอดหรือเปล่า โหเขาฟิกทันนะ Arduin เนี่ยต้องบอกว่าเป็น support ที่ เก่งช่วงต้นเกมนะครับ ต้นเกมนี้จะแบบ ถ้าไม่เจอล้อเลี้ยวก็น่าจะมีคนเอาลงยากอยู่นะ เพราะว่าพี่แกเนี่ยทั้งอึดแล้วก็ ถ้าเลือดต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ จะมี ดูดเลือด เด้งขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เจอ Arduin เนี่ยต้องออกตัดเลือดเลยนะ แล้วตอนวิ่งปกติเนี่ยผมนึกว่ามอทอสนะครับ กด skill 1พี่แกยกดาบขึ้นมาทำไมไม่รู้นะครับ แล้วช็อตนี้ผม skill ว่าวหมดเลย แต่ว่าเอนโซเกี่ยวโดนครับ แบบนี้ไม่น่ารอดนะเนี่ย สวยครับ ตอนนี้ก็เริ่มไม่สนใจเอฟเฟกต์แล้วนะครับ เห็นกันหมดแล้วนะ เราเป็นโทนแบบ ขาวฟ้าแล้วก็สีดำนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ก็แนวแบบ
กำลังถูกส่งออกไป
ยุทธจักรเลยทุกคน แล้วช็อตนี้รอเลี้ยว บวกกับอาญานี่ ลำบากเลยทีมผม แต่เหมือนว่าเอนโซเราจะไปเอา buff เขานะ ได้ด้วย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แล้วช็อตนี้เหมือนว่าเพื่อนจะเกี่ยวโดนอีกแล้ว แล้วผมสับหัวแตกไปครับ sup ที่ดีนะครับ ไม่ควรล้านเพื่อนนะ แต่ไม่ใช่ผมนะครับ โอ้โห แล้วช็อตนี้ท่าที่ ไม่รู้ไปดูใครมา แล้วผมจะสวน แล้วเอนโซไม่เกี่ยวสักทีครับเมื่อกี้ อุตส่าห์เปิด map วิ่งไล่นะครับ ก็รู้สึกว่าป่าเราจะเน็ต ping ๆนะครับ เพื่อนบอกว่าเพื่อนเน็ต ping นะครับ ไม่เป็นไรนะเราไม่ซีเรียสนะครับ เป็น 5v5 เนาะ เข้ามารีวิว skin เฉยๆแล้วช็อตนี้ครับ โอ้โห sup ที่ดี แล้วอาญาผม stun ล่วงหน้าครับ นั่นแหละครับ stun ดักอนาคตนะ พูดไปเรื่อยครับ <laughs> ช็อตนี้น่าจะได้ป้อมกลางนะ ก็ combo Arduin เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ กดไปครับ หยอกเล่น ก็เราสามารถแบบ ไปปาด skill หนึ่งใส่พวก creep อะไรก็ได้นะครับ ให้แบบใช้ได้อีกรอบหนึ่งอะแล้วเราค่อย เปิด ulti พุ่งเข้าไปปั๊บ กด2แล้วก็กด1นะครับ มันจะแบบเป็น combo แบบ stun นะทุกคน ก็มีประมาณนี้นะ ตัวมันไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วช็อตนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ ทุกคนดูนี่ ไม่ใช่ช็อตนี้ แต่แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เรียบร้อยครับ วิ่งครับช็อตนี้ แล้วเหมือนมันตามผมจริงว่ามันเปิด ulti ไล่ผมเลย
มีปัญหา
ยกไปครับ โอ้โห อาญาตามมาอีก เพื่อนหนูอยู่ไหนเนี่ย ขอบคุณด้วย ขอบคุณสำหรับการผลัก เกิดมาก็เคลียร์เลนเหมือนเดิมนะครับ แล้วเหมือนว่าจะมีคนหลง แล้วยังไงอาญา เรียบร้อยครับ อาญาไม่ทันขึ้นหัวนะ แต่ล้อเลี้ยวมันลำอ่ะทุกคน ป่าเรายังไง ไหววะ ตอนนี้ทีมเราค่อนข้างเกิดนะครับ ล้อเลี้ยวก็โดน damage ขนาดนี้ก็ ยืนไม่ไหวนะ แล้วช็อตนี้ โอ้โห เรียบร้อยเลย จบเลยครับ ผมเพิ่งรู้ว่า ulti มันติด creep flick ไปจะกะจะแบบ ulti ยัดหน้าแล้ว stun นะครับ กลายเป็น ulti ติด creep แถม stun ก็ไม่โดนอีก เพราะเอนโซยกไปด้านหลัง
มีปัญหา
ชีวิต
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แต่ตัวเรานี่อึดจัดเลยนะ ยืนได้แบบโคตรนาน damage ก็แรงด้วย อารมณ์เหมือนโตโร่เลยครับ แค่ว่าโตโร่มันถึกกว่าแค่นั้นเอง แล้วรอเลี้ยวมันห้าวมาจากไหนครับเนี่ย เรียบร้อยครับ โอ้โห แล้วช็อตนี้ stun 3อย่างสวย stun ให้หนีนะครับ ถ้าหันกลับเข้าไปนี่อาจจะไม่รอด
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
ผมงง skill 1มันว่ะทุกคนทำไมมัน เป็นคลื่นมือวะ <laughs> มันควรจะเป็นคลื่นดาบสิไม่ใช่มือ แล้วช็อตนี้ครับ stun ให้เพื่อนสวยๆนะ เอนโซเรานี่เคยเลือดเต็มบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วเขายังกล้าเล่น โอ้โห ทุกคนดู เอนโซตัวนี้ ห้อยพระอะไรวะเนี่ย แล้วตอนนี้เหมือนว่า เกมเราเนี่ย สูสีมากนะครับ ทีมเราเนี่ยเลข2เยอะกว่าตัวเดียวเองนะ2ต่อ22นะครับ แต่ทำไมมันเหมือนเล่นกับลอเลี้ยวยากเหมือนเดิมวะทุกคน เรียบร้อย เกมนี้เนี่ยผมแทบไม่ได้ใช้ passive ดูดเลือดเลยนะ เพราะว่าเราเจอเป็นอาญานะครับ ทีมเขามันไม่มีตัวไหนมายืนให้เรา ยืนตีดูดเลือดนะทุกคน แล้วเหมือนว่าจะจบเกมได้หรือเปล่าครับแบบนี้ ขอเอาเลือดก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วตาย4มีเกี้ยว เหลือแค่เอเลนดอร์ เจอเอเลนดอร์ทีไรนี่มันทำให้ผมดูโง่ทุกทีเลยนะครับ ไม่สนละตีบ้าน นี่ครับ เอฟเฟกต์โคตรเท่เกมนี้ก็ชนะไปนะครับ เป็นการรีวิว skin ที่ ก็ยังชนะอยู่นะ แต่ว่ามันต้องมีสักตัวแหละครับ ที่ผมเล่นแล้วมันไม่ได้เรื่องนะ ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้แจ้งเตือนเนาะ